อ่ะสวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะจ๋ายพาทุกคนมาดูเครื่อง Homogenizer นะคะหรือเครื่องผลิต Booster อีฟ กระปุกนี้เลยค่ะซึ่งเครื่องนี้ของเรานะคะเป็นเครื่องผลิตครีมของ อีฟ ทุกตัวเลยนะคะแบบสุญญากาศความสามารถของมันนะคะก็คือการที่ดึงอากาศสามารถที่จะดึงอากาศอยู่ในเนื้อครีมเนี่ยออกมาหมดเลยนะคะทำให้เนื้อครีมของเราเนี่ยทุกกระปุกทุกขวดและทุกหลอดเนี่ยมีเนื้อเทียนที่สวยงามมากๆนะคะและที่สำคัญไปกว่านั้นเครื่องนี้นะคะมีขนาดที่ใหญ่มากๆผลิตได้ครั้งละสามร้อยกิโลกรัมเลยนะคะความสามารถพิเศษของเขานะคะคือไม่ว่าสารสกัดของเรานะคะจะเยอะยังไงก็ตามเขาสามารถนำสารสกัดทุกตัวนะคะหลอมรวมกันกลายเป็นเนื้อเดียวได้เลยนะคะโดยที่ไม่มีฟองอากาศเลยซึ่งข้อดีของการไม่มีฟองอากาศเนี่ยนั่นก็คือการที่ทำให้เนื้อครีมนะคะปลอดเชื้อมากที่สุดทำให้คุณภาพของครีมเนี่ยมีมากที่สุดนั่นเองค่ะอ่ะลองดูได้เลยนี่ดูตัวเนื้อครีมของเขานี่นะคะไม่มีที่ไหนเขาให้คุณดูเครื่องผลิตหรือว่าเนื้อครีมได้ใกล้ๆแบบนี้แน่นอนแต่ของเราทำได้ค่ะเพราะว่าแบรนด์อีฟของเรานะคะเรามีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองค่ะที่ได้มาตรฐานอาเซียน จี เอ็ม พี เลยนะคะเพราะฉะนั้นรับรองเลยค่ะว่าครีมทุกกระปุกทุกหลอดทุกขวดของเรานะคะสะอาดปลอดภัยและได้มาตรฐานอย่างแน่นอนเลยนะคะหรือดูง่ายๆค่ะกระปุกนี้ของเรานะคะ Booster อีฟ เนี่ยด้านหน้านะคะเครื่องหมายตรงนี้เห็นไหมคะซึ่งเราได้ส่งตรวจนะคะผลการระคายเคืองจากแพทยสภาผิวหนังแล้วนะคะว่าเป็นสูตรที่อ่อนโยนมากๆเลยไม่ได้แค่พูดแค่ปากเปล่านะคะแต่เราได้ส่งตรวจเลยค่ะเพื่อรับรองแล้วก็ยืนยันได้เลยนะคะว่าสะอาดปลอดภัยอ่อนโยนและมีมาตรฐานอย่างแน่นอนเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วใครที่สนใจนะคะก็สามารถไปหาสั่งซื้อกับตัวแทนจำหน่ายอีฟได้ทั่วโลกเลยนะคะ